การที่นักกอล์ฟตีได้ไกลนั้นจะทำให้เราได้เปรียบสนามกอล์ฟและคู่ต่อสู้เป็นอย่างมาก แต่การที่เราตีได้ไกลนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องรูปร่างใหญ่เสมอไป และวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรที่เล่นอยู่ที่ แอล พี จี เอ Tour Epson Tour โปรข้าวกล้องกีรัตยา ฟูเจริญครับ โปรข้าวกล้องครับ การที่เราตีได้ไกลเนี่ยมันได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เวลาสนามที่เขาเซตมา เราก็จะมีพาร์ห้าเราก็จะสู้สอง on ได้ พาร์สามเราก็ไปถึงขั้นขึ้นหัวไม้
อ่าแล้วมีเรื่องของฟิตเนสเข้ามาร่วมด้วยไหมครับ
มีค่ะ ก็ส่วนตัวก็ฟิตเนสประมาณ สามถึงสี่ วันต่ออาทิตย์ แต่ว่าก็จะเป็นฟิตเนสของกอล์ฟไม่ได้มาโซ่อะไรมากมาย
อืม
ก็จะเป็นเฉพาะส่วนไปค่ะ
อ่าใช่เพราะถ้าเราเน้นเรื่องของกอล์ฟฟิตเนสเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมในจุดที่เราอาจจะไม่แข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไปเสริมสร้างจุดที่เราทำให้ตีได้ไกลยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ work ในเรื่องของฟิตเนสเนี่ยมันมีเรื่องอื่นไหมครับทำไมถึงตีไกลได้
ค่ะ ก็จะมีเทคนิคในการวงสวิงต่างๆอะค่ะ ว่ามันจะมีแบบ key swing ที่เราอาจจะใช้พิเศษ หรืออาจจะคนอื่นอาจจะรู้แต่ว่าหนูใช้ส่วนนี้แล้วมันไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคครับถ้างั้นเคล็ดลับของโปรข้าวกล้องนั้นคืออะไรไปชมกันเลยครับอ่าโปรข้าวกล้องครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคในการเพิ่มระยะกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะอ่าเพื่อจะให้มีข้อเปรียบเทียบให้ตีแบบธรรมดาก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้เสียงดีมาก flight ball ก็ดีนะฮะลูกแบบปกติเลยนะของโปรข้าวกล้องก็คือ
ค่ะ
ball speed หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่นะฮะ spin rate สองพันหกร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
carry สองร้อยสี่สิบสาม หลาอันนี้ก็คือแบบตีแบบปกติ
ปกติ
ที่เครื่องวัด จี ซี Quad เนี่ยบอกมานะฮะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าเทคนิคในการตีไกลกันเลย
ค่ะ ได้ค่ะ เทคนิคเริ่มจากการปักทีค่ะ ก็จะปักทีสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือการจับ grip ค่ะ การจับ grip จะจับให้ strong ขึ้นจากกว่าปกติค่ะ พอเรา set up แล้ว make sure ว่าไหล่ธรรมดาจะ square แต่ว่าตอนตี driver เนี่ย make sure ว่าไหล่ tilt สี่สิบห้า องศาซ้ายสูงกว่าขวา ค่ะ พอเรา turn back swing ขึ้นไปนะคะ แต่พอตอนลงนี่คือ key ของหนูก็คือ เราจะ turn hips เหมือน open hips นิดนึง หรือว่าถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเล็กน้อย มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ท่ามันจะเป็นประมาณนี้
อ่าก็คือพูดง่ายๆคือพอเรา backswing ไปแล้วเนี่ยเหมือนกับรอหนึ่งจังหวะพร้อมกับถ่ายน้ำหนักไปหนึ่งเอ่อไปซ้ายถูกไหมก็คือเหมือนเปิดเอวแล้วก็เปิดสะโพก
ค่ะ ซ้าย ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูเลยครับ
ได้ค่ะ
อืม flight ball ก็ดีกว่าลูกนี้พุ่งออกไปไกลกว่าชัวร์
ค่ะ
และแน่นอนเลยนะครับที่เครื่อง จี ซี Quad เนี่ย ball speed ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ spin rate สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเป็น flight ball ที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
carry สองร้อยห้าสิบสาม หลา งั้นจากลูกแรกมาลูกที่สองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบ หลาด้วยกันเลย
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะฮะที่คุณผู้ชมน่าจะเอาไปทำตามนะครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับโปรข้าวกล้องนี่รูปร่างไม่ใหญ่นะแต่ว่าสามารถทำระยะและ speed ได้ถึงขนาดนี้นี่ปกติแล้วเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ประมาณ สองหกห้า สองเจ็ดศูนย์ ค่ะ
เดี๋ยวลองฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่า key หลักๆในการเพิ่มระยะเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ สาม key นะคะ ก็คือ หนึ่ง ปักทีสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย สอง ตอนที่เรา set up เนี่ย make sure ว่าไหล่เราทิ้ว สี่สิบห้า องศา ซ้ายสูงกว่าขวานะคะ แล้วก็ สาม คือช่วง open hip ว่าถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเล็กน้อย มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ท่ามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตีผ่านปกติเลย
อย่าลืมนะครับ เอาเทคนิคทั้ง สาม อย่างเนี่ยของโปรข้าวกล้องนะครับไปลองหมั่นฝึกซ้อมดูและแน่นอนครับ คุณก็จะสามารถพิชิตสนามกอล์ฟและคู่ต่อสู้ของคุณได้ ไปลองทำดู